และแล้วขนมปังก็โอเคนะคะ <laughs> แต่ว่าลืมใส่น้ำมันเนาะ มีคนถามว่าเป็นอย่างว่ามันเป็นอย่างเจ้ามันก็จะออกแห้งๆหน่อย แต่ก็มันเป็นอย่างละ อืมทำขายไปแล้ว นี่เจ้า อาหารเจ้าคนเดนมาร์กนะอบมาแล้วเรียบร้อย เสร็จแล้วก็จะมาเก็บของแต่เจ้าเลยสมศรีวันเนี้ย เป็นเด็กเก็บของนะคะ เช้านี้แต่เช้า เพราะว่างานได้ทำกับข้าวเนาะ วันนี้ก็เก็บของเจ้า เอานมไปให้ reception แล้วก็มาช่วยลูกพี่เก็บของเข้าตู้เย็น ของที่สั่งมานี่แหละเขาก็เก็บเข้าตู้เย็นค่ะ ก็ช่วยกันนี่แหละ มีคนถามว่าเนี่ยหยาหันสมศรีคนเดียว สมศรีไม่ได้อยู่คนเดียวเจ้าอยู่สามคนนี่นี่เห็นปะมีแต่มียิงทั้งนั้นอยู่ด้วยกันนะ สามคนนี่มีลูกสักคนอะ มีแต่โสด มีแต่ผัว มีลูก อืม อยู่ด้วยกันสามคนนี่นะ อายุ ห้าสิบสามคน ห้าสิบสี่คนก็ แล้วก็อายุ สี่สิบเก้าคน แล้วก็สมศรีสี่สิบแปด อืม อายุไล่เลี่ยกัน อันนี้เวลาปะจะหึ่งอย่างปะจะเอาพักมาวางไว้เอี้ยน่ะ ที่ทำงานน่ะปะจะเอามาวางกองกองไว้ให้สมศรีทำ เพราะวันนี้สมศรีมันยุ่งจะก็สมศรีก็หั่นผักไปปอกแคลงแครอท อืม ทำผักให้เปิ่น ทำผักให้หัวหน้าแหละ สมศรีก็หั่นบรอกโคลี ไว้พรุ่งนี้เจ้า วันนี้ของกินเปิ้นมีแล้ว หั่นไว้พรุ่งนี้ ปอก แครอทไว้พรุ่งนี้ ถ้าวันนี้ทำเสร็จแล้วเราก็ทำไว้วันพุธเจ้า เพราะพุธนี้มันยุ่งอะไรอย่างเงี้ยนะ ยุ่งยุ่งก็ต้องทำไว้เจ้าเวลาว่างเนาะ ก็จะทำไว้เลยเจ้า นี่แหละ ทำงาน ทำ มันต้องมีว่างน่ะ ทำงานน่ะ <laughs> ถ้าทำของวันนี้แล้วก็ต้องทำของวันผูก ทำไว้วันผูก เพียมผูกมากันเป็นทำของวันเฮยเนี่ย เราก็หั่นไว้เตรียมของไว้มันจะได้ง่าย เผื่อผูกมีกาแฟกาแฟมันยุ่งจะก็ เวลาเราเตรียมผักเตรียมอย่างแล้วมันง่ายดีนะ นี่เลยเจ้า ค่อยๆทำไป ฝรั่งเปิ่นเอาก้านมันเนาะเปิ่นเอาแต่ดอกมัน อันนี้เสร็จแหละ แล้วก็มาทำแครอทต่อ สมศรีเป็นโรคจิต จะต้องเช็ดทำความสะอาดก่อน ถ้าโต๊ะสะอาดทำทำงาน ทำงานมัน มันคัดตา มันม่วนนะ <laughs> มันติดนิสัยเนาะ เวลาเนี่ยอย่างแล้วอย่างจะเจ็ดอะบางเทีลูกพี่สั่งไว้เลยว่าพี่ฟังเจ็ดแต่พี่ฟังเจ็ดแต่เฮามันหันแล้วมันอดมันได้เนาะ มันติดนิสัยมั่ว อืม มันต้องเจ็ดก่อนถ้าโตมสะอาดมันยากกัน แล้ว ปอกแครอทแล้วก็มาเอาอันนี้วันนี้ทำพายพายพายไก่เนาะอืม อันนี้กระล็อกผลใส่พายมัน <laughs> กระล็อกมันของกระล็อก แป้งน่ะเนี่ย อืม อ่ะสมศรีก็มาเซถาด พายไก่ลูกพี่เป็นคนทำสมศรีก็ไม่ได้ทำหรอกแกทำไว้แล้ว สมศรีก็มาช่วยแกทำทันทำนี่อืมช่วยแกตักผ่องช่วยแกเนี่ยยันนั่นยันนี่บางทีแก หยามตันไง อันนี้นี่ นี่นี่พายอันนี้น้ำน้ำน้ำซุปน้ำแกงอืมเป็นใจแป้งข้าวโพดกับ กับกับเนยนะพัดรวมกันแล้วก็ เอาน้ำใส่เจ้า แล้วแต่บางทีมันก็จะใส่นมเนาะ บางทีมันก็จะใส่อันนี้ใส่น้ำกับแป้งข้าวโพด กับแป้งนี่แหละอืม แล้วก็ใส่หน่อไม้ฝรั่งหน่อไม้ฝรั่งแล้วก็ใส่ไก่ลงไป เลยนี่หน่อไม้ฝรั่งเดี๋ยวเปิดเอาใส่โรยลงไป เดี๋ยวจะให้ดูนะคะจะตักไปกันล็อก <laughs> ก่อนที่จะคือพอเดี๋ยวไปพออาหารวันนี้ก่อนเนาะ นี่อาหารทั้งหมด อาหารบุฟเฟ่ต์เนาะ เอามาช่วยตั้งโต๊ะก่อนอันนี้ส้ม อันนี้แตงกับมะเขือเทศตะวาวันนี้ไปใส่ชีสลงไปเปิดก็จะปรับปรุงอาหารที่เหลือตะวาก็เอามาปรับปรุงเป็นวันนี้ถ้าเป็นสลัดจะอีนะอืม เพราะทุกอย่างมันเอาใส่ตู้เย็นไว้เนาะ อันนี้ก็ มันฝรั่ง แตงสไลด์ตับบด ฟักทอง ปกลาดครีมลงไปเห็นไหม ใส่เม็ดน้ำแก้วลงไปเจ้า อันนี้ก็ส้มสลัดกะหล่ำ อันนี้ก็กะหล่ำปีก็แครอท ปกติจะปรับเปลี่ยนไป ผักมันก็มันจะมีผักแค่นี้แหละแต่มันต้องมีสิบอย่างขึ้นเนาะ อันนี้เส้น เวียดนามเจ้าอันนี้สลัด ชีส นี่แหละอันนี้อาหารเย็น อาหารบุฟเฟ่ต์นี่เจ้านี่เขาก็ตักไก่ใส่เห็นปะ ไก่กับ มันหน่อไม้ฝรั่งเจ้าเอาใส่ลงไปในก๊อกนี่ต้องเอาอันนี้ไปวอไปอุ่นก่อนนะเพื่อมันห่อนก่อนนะแล้วก็ตักอันนี้ใส่ เห็นไหม ฝรั่งเขาก็กินเยอะแยะแหละ อันนี้ซุปอันนี้แกงมังสวิรัติอันนี้เจ้า ได้เวลากินข้าวแล้ววันนี้จะมากินเนื้อพอนะเจ้า ว่ามันจะเป็นจะได้เสียงกรอบมันกรอบนะเนี่ยกระล็อกอันนี้นะ <laughs> ฟังเสียงนะเจ้า
Det der med at lave sild, er det ikke noget, I snart skal droppe, tror jeg?
Hvorfor?
Eller det, det er selvfølgelig noget, der er til overs fra julefrokost.
Ja. Jeg gider heller ikke spise dem i dag. Jeg tror, jeg er nødt til at tømme dem i morgen.
Okay.
<laughs> Og så lige risalamande. Hvad mangler du?
Du må ikke tage noget med farve på i dag, eller hvad?
Så de griner lige, hvad min... Sig noget til dem, Josef.
Det er det der potpourri, du har gang i herovre.
Den veganske udgave her.
What you eat?
Var der ikke noget kød deroppe til dig?
Ja, det er det fint.
Der er ikke meget kød på det menu i dag.
Det var der, men det er spist.
Du spiste fire og en halv øh, ribbensteg i dag også.
Hvad med de der ænder der? Er de også, de lever af de?
De lever endnu.
Ja,
<laughs>
femoghalvfjerds kilo.
Det var helt godt.
Hvordan kan man komme det? Hvem er, altså det?
เลิกงานแล้วต้องขยะทิ้ง พ่อบ้านไม่อยู่คุณนะคะถังขยะ พ่อบ้านไม่สบายเราก็ทำเองนะคะ